Yamaha RX 100 นี่คือรุ่นแรกๆนะฮะในยุคนั้นเลย คันต่อมาคือ RXS ครับ RXS CC ก็จะเพิ่มขึ้นมานะฮะเป็น 115 cc อย่างต่อมาครับ Yamaha Concorde CC เขาจะอยู่ที่ประมาณ 132 132 แล้วจากนั้นจะ Concorde ปั๊บก็พัฒนาไปตัวนี้คือ RXZ 135 RX 100 RX 115 RX 132 ก็คือ Concorde เนี่ยใช้เทคโนโลยีเหมือนกัน เป็นเครื่องที่เรียกได้ว่าสไตล์เหมือนกันนะฮะ ก็ในเรื่องของภายในเนี่ยอาจจะสู้นี่ไม่ได้ หลังจาก RXZ แล้วก็เราจะมาเล่เรียงกันในตอนนี้ก็คือ VR 150 จากนั้นก็ถึงได้พัฒนามาเป็นเจ้านี่ TZR 150 28 ปีที่แล้ว 1994 นะ ต่อมาครับ นี่ Yamaha Mate ตอง 1 มีหมดเลย นี่มีบอกหมดเลย เมดอะไรที่เราเห็นตอนนี้คือหนึ่งในรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถไอคอนสัญลักษณ์ของ 2 จังหวะในยุคนั้นและก็ปัจจุบันนี้
เขาจ้องจะเล่นคุณ
วันนี้ผมมีคอนเทนต์หนึ่งนะฮะอยากจะมานำเสนอสาวกทุกท่านที่เกี่ยวกับสาย Yamaha ผมบอกเลยว่าถ้าพูดถึง Yamaha ต้องนึกถึงผมนะฮะเพราะผมนี่ถือว่าก็เป็นสาวกของ Yamaha เช่นกัน โดยเฉพาะอีแก่ TZR รถคู่ใจ โดยคอนเซปต์ของช่องผมก็ Yamaha ก็แรงได้ แต่คันนี้ไม่ใช่ Yamaha ครับ คันนี้คือรถสไตล์ touring เน้นออกทริปเป็นหลักนะฮะ เราจะเน้นออกทริปเพื่อที่จะแบบว่าวิ่งระยะทางอาจจะไม่ได้ไกลมาก วิ่งไกลมากไม่ได้ เพราะว่าดูแล้ว <laughs> มันน่าจะเลี้ยวลำบาก อันนี้เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกเยอะๆเนี่ยนั่งได้หมดเลย มันน่าจะนั่งได้ประมาณสัก 1 2 3 ประมาณสัก10 คนน่าจะได้ แต่นี้เราจะไม่ได้มารีวิวคันนี้กันนะฮะ ผมจะมารีวิวรถ Yamaha ถือว่ายังเป็นที่นิยมในปัจจุบันนี้ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรวะ การเกิดแล้วกัน ไล่เรียงของในเรื่องวันเดือนปีเกิดของทาง Yamaha แต่วันเดือนปีเกิดผมจะไม่ได้พูดเรื่องของปีพศหรือวันที่ที่เป๊ะชัดเจนนะครับ แต่ผมจะพูดถึง generation ของมันที่มีในเรื่องของที่มาแล้วก็เป็นเสน่ห์ นั่นคือ Yamaha ทางฝั่งนี้ครับถามจากใจเลยนะฮะคนดูหรือว่าทางตากล้องที่ถือกล้องตอนนี้ รู้สึกชอบรถสไตล์นี้ไหม
ชอบครับ
ใช้ได้นะ อายุอานามบอกเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 30 ปี รถพวกนี้คือจิ๊กโก๋ในยุคนั้นใครขี่ก็จะดูแบบเท่ๆหน่อย แฮนด์จะยกสูงๆแฮนด์ยกสูงเพื่อที่จะแบบเป็นการท่าขับขี่ที่หลังตรงสบายนะครับ แต่ถ้าไล่เรียงตั้งแต่รุ่นแรกๆอันนี้ผมจะพามาดูสไตล์สปอร์ตนะ เดี๋ยวมาไล่ดูทีละคันดีกว่า ตามมาครับ
รู้สึกว่ากลับมา14อีกครั้งเลยครับรถคันนี้
เฮ้ย14 ครั้งก็มาอันนี้ TZM เราจะยังไม่พูดถึง TZM เรามาจะมาไล่อันดับแรกก่อน อันดับแรกคือ Yamaha RX 100 นี่คือรุ่นแรกๆนะฮะในยุคนั้นเลยยุค 80 ซึ่งเป็นในเรื่องของเป็นต้นตำรับ ของ เรียกได้ว่าเป็นรถสไตล์นี้ทรงนี้ คือ RX นะฮะ RX 100 รหัสขึ้นมานะครับ จริงๆมันมี CC น้อยกว่านั้นแต่เราจะไม่พูดเราจะพูดถึงรถที่มีโชว์ที่นี่เท่านั้นนะครับ RX 100 ต่อมาครับเชิญฮะ รถพวกนี้เป็นรถสไตล์มีถังหน้ามีคลัตช์มือทุกคัน คันต่อมาคือ RXS ครับ RXS CC ก็จะเพิ่มขึ้นมานะฮะเป็น 115 cc จาก 100 เป็น 115 และอย่างต่อมาครับเชิญฮะ อันนี้ยังไม่พูดถึงเพราะว่ายังไม่ถึงเวลาของมัน เราจะมาพูดถึงคันนี้ครับ Yamaha Concorde Concorde รู้สึกว่าเป็น CC เขาจะอยู่ที่ประมาณ 132 132 แล้วจากนั้นจะ Concorde ปั๊บก็พัฒนาไปตัวนี้ คือ RXZ 135 ชื่อก็บอกอยู่แล้ว 135 cc แต่ในเรื่องของเครื่องยนต์ ทั้ง 4 รุ่นเนี้ย ทั้ง 3 รุ่น RX 100 RX 115 RX 132 ก็คือ Concorde เนี่ยใช้เทคโนโลยีเหมือนกัน เป็นเครื่องที่เรียกได้ว่าสไตล์เหมือนกันนะฮะ ก็ในเรื่องของภายในเนี่ยอาจจะสู้ นี่ไม่ได้ เพราะว่านี่มีความล้ำยุคล้ำสมัยมากกว่า เพราะว่า มันพัฒนาเป็นปีหลังๆยุคหลังๆแล้ว หลายๆคนจะเห็นกันวัยรุ่นมาเลวัยรุ่นอะไรพวกนี้ผมบอกเลยว่า ซิ่ง เขาเอามาซิ่งกันหมอบวัยรุ่นอินโดวัยรุ่นมาเลซิ่งกันบอกเลยนะฮะเขาโดดนอนกันทางยาวๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ RXZ 135 คือราชาบนท้องถนนของมาเลนะครับ บอกเลยคนมาเลจะมาคอมเมนต์ ในเพจหรือว่าใน YouTube เขาบอก RXZ is king is king เขาจะพูดอย่างนี้ก็คือเขาคือราชาบนท้องถนน รุ่นนี้ต้องยอมรับว่าเมืองไทยตอนนี้ราคาเริ่มขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าถามว่า ในต่างประเทศผมบอกเลยราคาสูงกว่าไอ้พวกนี้ อันนี้ VR ไล่เรียงกันมาต่อครับ หลังจาก RXZ แล้วก็เราจะมาเล่เรียงกันในตอนนี้ก็คือ VR 150 VR 150 ปั๊บ อาจจะ VR พัฒนามาเจอคู่แข่งตบหน้าเข้าไป นั่นก็คือ NSR 150 ตาเหลี่ยม หลังจากนั้นก็ถึงได้พัฒนามาเป็นเจ้านี่ TZR 150 วาล์วเปิดโลกเปลี่ยน TZR 2 เสียง ตอนขี่ธรรมดามันจะปกติเสียงจะไม่ค่อยดังมาก เสียงจะเบาๆ แต่ถ้า แฟดทีนึงวาล์วเปิดครับ โลกเปลี่ยนทันที มีแรงกระชากแรงดึงที่แรงขึ้นแล้วก็เสียงที่เปลี่ยนไป นี่คือ Yamaha TZ คือรถที่ผมใช้ประจำอยู่ และอย่างคันต่อมาเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนเหมือนกัน และเราจะเห็นมันบ่อยครั้งมากในท้องถนน แล้วก็ในสนามแข่ง นั่นก็คือ Yamaha TZM 150 ครับ ก็นั่นแหละ มัน มันเป็นรถที่เรียกได้ว่า ถือว่าเป็นรถ sport touring ซึ่งแฮนด์ตำแหน่งแฮนด์น่ะจะไม่ค่อยสูงมาก มันเป็นรถที่ใช้งานง่ายในปัจจุบันนี้ แล้วก็ในสนามผมบอกเลยว่าไม่เป็น 2 รองใครนะครับ เจอ KR ก็เจอได้นะฮะ เจอ NSR ก็เจอมาแล้วนะครับตัวรุ่นนี้ในสนามที่เห็นกันก็จะมีถ้าทรงแบบนี้นะ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็เป็น TZR 250 เป็นตัวทรงแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องเป็น TZM 150 นะครับ นี่ก็เป็นการนำเสนอคร่าวๆสำหรับตระกูล Yamaha และผมบอกเลยว่า Yamaha มีเยอะมากๆสำหรับที่โลเฮหมุงกาญจนบุรีนี้ แต่ที่เราเห็นตอนนี้คือหนึ่งในรถที่เรียกได้ว่าเป็นรถไอคอนสัญลักษณ์ของ 2 จังหวะในยุคนั้นและก็ปัจจุบันนี้ เพราะบอกเลยนะฮะว่าแต่ละคันที่จอดในปัจจุบันที่เขามาปั้นหรือมาอะไรเนี่ยหมดเงินเยอะมาก แล้วก็ที่สำคัญราคาขายต่อก็ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกัน ราคาขายต่อมีราคา มีราคา มีราคาหมดนึกออกใช่ไหมแต่อาจจะไม่ได้สูงเวอร์วังเหมือนเจ้าตลาด แต่ก็ถือว่ามีราคาที่พอจับต้องได้ แต่ถามว่าเป็นตำนานไหม พวกนี้ผมบอกนะ ระดับตำนานอย่างแน่นอน ถ้าใครชอบคลิปสไตล์นี้นะครับ ฝากด้วย ฝากกดติดตาม ฝากกดสั่นกระดิ่งทั้งเพจแล้วก็ YouTube ให้ผมหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิป เพื่อที่จะผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมา บางอย่างข้อมูลตกหล่นไปก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วย ถือว่าถ้าบางอย่างตกหล่นหรือว่าหายไปตรงเนี้ยคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ คอมเมนต์ว่าตรงนี้ขาดตรงนี้ไปช่วยเสริมหน่อยเพราะว่าคนที่เขามาเห็นคอมเมนต์ของคุณเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ย มันเสริมตรงนี้เขาก็จะรู้ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีการที่ทำให้คนเราเนี่ยได้รู้ในสิ่งที่ไม่รู้ผมว่ามันเป็น ในหนึ่งของวิทยาทานบางอย่าง อันนี้คือโซนสปอร์ต เดี๋ยวปิดท้ายเรื่องของนี้แล้วกันมา ยามาฮ่า รถผู้หญิงนะฮะ ในปี 1994 ปีเกิดผมเองนะครับ 28 ปีที่แล้ว 1994 นะ ต่อมาครับ นี่ Yamaha Mate ตอง1มีหมดเลย นี่ปี 1992 อ่อนลงมาหน่อย 2 ขวบ อันนี้ก็เหมือนกันปี 1990 นะฮะ อันนี้ปีอะไร 2022 32 ปีแล้วคันนี้ไอรุ่นเนี้ยใช่ไหม นี่มีบอกหมดเลย เมดอะไร มีหมด นี่คืออยากจะให้ดูทุกท่านได้รู้จักกัน นี่คือในตระกูลของในเรื่องของ Yamaha ส่วนในฝั่ง Honda ผมเชื่อว่าหลายคนดูคลิปนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้ทำการ present ไป เพราะฉะนั้นผมต้องการเป็นโซนว่ามี Honda Yamaha อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ